อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายลาซิสานุ ซึ่งเป็นประธาน จัดงานในครั้งนี้ กับผม ได้จัดโครงการสัมมนาศักยภาพผู้นำ คนตาบอด ในครั้งนี้ เพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิตคนตาบอด การหลักเกณฑ์โครงการเพื่อนำปฏิบัติ ปฏิรูปและ พัฒนา ด้านอาชีพ ในกลุ่ม ของคนผู้พิการทางด้านสายตา ให้พัฒนาอย่างดีขึ้น ตลอด ครับผม ขอขอบพระคุณ หน่วยงาน ภาครัฐ เอกชน และแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่ได้มา ร่วมงานในครั้งนี้ครับผมขอขอบพระคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ ประธาน และ สมาชิก และผู้ ผู้ ผู้สังเกตการณ์ และก็อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ และก็เจ้าหน้าที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และก็ศูนย์พัฒนา ฝีมือแรงงานจังหวัดสตูล และก็สปสจสิบสอง <coughs> ตลอดถึง พิธีกร กับผมนายลาสิสานุ นายกสมาคมคนตาบอดมุสลิม สมาคมคนตาบอดมุสลิมเป็นองค์กร ที่จัดตั้ง เพื่อ บุคคลตาบอด ที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อในการพัฒนาอาชีพ คนตาบอด โดยรวม องค์สมาคมคนตาบอดมุสลิม แรกเริ่มมีสมาชิกอยู่ ส่วนหนึ่งที่มาร่วมกันตั้งจัดกลุ่มขึ้นมา เพื่อเป็นองค์กร ช่วยทำ หน้าที่ในด้านอาชีพ การศึกษา และก็เศรษฐกิจสังคมโดยโดยรวม เพื่อในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดให้ดีขึ้นในระดับต่อไป สมาคมคนตาบอดมุสลิม มีสมาชิกณปัจจุบันนี้ เก้าสิบ เก้าสิบสี่ คน นะครับ โดยภาพรวม สมาคมคนตาบอดมุสลิม ก็พยายามจะพัฒนาอาชีพคนตาบอดในด้านนวด และในด้านพัฒนา อาชีพด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องคนตาบอดที่สามารถจะทำได้ นะครับ วันนี้ ทางสมาคมคนตาบอดมุสลิมได้จัด ฝึกอบรม โครงการเรื่อง เรื่องพัฒเรื่องผู้นำองค์กรนะครับ ก็ ครับผม <coughs> ขอ เรียนเชิญ ท่านประธาน ในพิธีเปิดในวันนี้ ที่ได้เห็นความสำคัญของสมาคมคนตาบอดมุสลิม อย่างสูงครับผมขอขอบคุณมากณโอกาสนี้ขอ ขอขอบพระคุณที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ท่านอาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับเพราะนานๆได้ออกงานสักครั้งนะครับ ครับก็ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตที่กราบขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองนะครับได้ กล่าวเปิดงานแล้วก็ให้โอวาทนะครับ กับ สมาชิกสมาคมคนตาบอดมุสลิมนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านคณะกรรมการ บริหารสมาคมคนตาบอดมุสลิม ท่านวิทยากร ท่านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านภานุอุทัยรัตน์ได้มอบหมายให้ดิฉันกิติมานวลทวีรองเลขาธิการสบต.มาทำหน้าที่แทนท่านเลขาธิการในพิธีเปิดโครงการอบรมผู้นำคนตาบอดกับการบริหารจัดการองค์กรที่ดี ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานทำให้ทราบว่าสมาคม คนตาบอดของพวกเรานั้นมีความเข้มแข็ง มากทีเดียวนะคะ จาก การ รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง ซึ่งโครงการการฝึกอบรมคนตาบอดกับการบริหารจัดการ องค์กรที่ดีเป็นโครงการที่จะทำขึ้น โดยยึดหลักแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการแห่งชาติฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก และแผนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาคมคนตาบอดมุสลิม มีความสำคัญและสอดคล้องกันเป็นอย่างยิ่งกับยุทธศาสตร์ที่สี่ ซึ่งได้กำหนดอย่างชัดเจนว่าส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการรวมตัวจัดตั้งและสร้างความเข้มแข็งขององค์กรด้านคนพิการทุกประเภท ทั้งในระดับจังหวัดและท้องถิ่น ส่งเสริมและสนับสนุนองค์กรด้านคนพิการ ให้มีบทบาทในภาคสังคมหรือกิจกรรมด้านคนพิการในระดับนานาชาติ ส่งเสริมสนับสนุนทรัพยากรโดยเฉพาะด้านการเงินและวิชาการแก่องค์กรด้านคนพิการ ให้สามารถบริหารจัดการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิตลอดจนการบริการให้แก่คนพิการอย่างมีมาตรฐาน ซึ่งหลังจากผ่านการฝึกอบรมในครั้งนี้แล้ว ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมจะได้นำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากการฝึกอบรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัว องค์กรและชุมชน ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมถึงส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนด้วย ขอบคุณคณะวิทยากรทุกท่านที่ท่านได้สละเวลาช่วยให้การฝึกอบรมในครั้งนี้บรรลุสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โอกาสนี้ดิฉันขออำนวยพรให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย คณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดมุสลิม ท่านวิทยากร ผู้เข้ารับการฝึกอบรมและผู้ที่เกี่ยวข้อง ประสบแต่ความสุข ที่ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามที่ประสงค์ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการอบรมโครงการ การอบรมผู้นำคนตาบอด กับการบริหารจัดการองค์กรที่ดี ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ครับก็กราบขอบพระคุณท่านรองนะครับ ในการนี้ขออนุญาต
ขออนุญาต
ท่านรองสัก
นะ
ครับ
เอ่อขออนุญาตเอ่อพูดอะไรกับท่านนิดนึงนะคะ จากความประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะ มีน้องสองคนรอรับอยู่ข้างล่าง แล้วเอ่อท่านก็ก็ถามว่าเอ่อเอ่อมาในงานนี้ไหม แล้วก็นำขึ้นมาข้างบน เจอพวกเราด้วยความพร้อมเพรียง รู้สึกประทับใจตั้งแต่เริ่มพบน้องทั้งสองคนข้างล่างนะคะ และขณะเดียวกันก็จะประทับใจมากยิ่งขึ้น เนื่องจากผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนั้น มีความตั้งใจที่แน่วแน่มุ่งมั่น ที่จะดำเนินการให้การฝึกอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ การบริหารองค์กรที่ดีจะต้องเริ่มต้นจากการริเริ่มครั้งแรกจากความตั้งใจดีของผู้เข้ารับการฝึกอบรมก่อน จากนั้นเราถึงจะเดินในลักษณะของการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็ขณะเดียวกันการพัฒนาอย่างที่กระแสพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้นะคะ นั้นการที่เราจะทำการกิจการใดก็ตาม ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอย่างแท้จริง ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับท่านได้ โอกาสเป็นของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะผู้นั้นจะอยู่ในสภาพใดก็ตาม สถานการณ์และโอกาสเปิดกับทุกเราทุกคนกับผู้ที่มีความตั้งใจแน่วแน่และตั้งใจจริง ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ท่านตั้งไว้ทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตท่าน ประธาน สักครู่นะครับเนื่องจากว่าจะมี การมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่บุคคลตัวอย่างของสมาคมนะครับ แล้วก็มอบประกาศ ประกาศนียบัตรให้แก่ผู้จบหลักสูตรในโครงการทำดีมีอีหม่าน อนุรักษ์นวดแผนโบราณนะครับ หลักสูตร สามร้อยชั่วโมงนะครับ สำหรับ
อ่าเอามาแล้ว
ประกาศเกียรติคุณให้แก่บุคคลตัวอย่างของสมาคมนะครับ ท่านแรกนะครับก็ท่านลาซิซานุนั่นเองนะครับ เป็นนายกสมาคมคนตาบอด มุสลิมนะครับ ก็ผมรู้จักท่านลาซิมาเป็นสิบสิบปี ก็เป็นบุคคลที่ มีความพยายามที่จะช่วยเหลือ เพื่อนๆนะครับที่มีความพิการทางสายตาเนี่ย ให้มีชีวิตที่ดีนะครับ อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับท่านที่สองก็คือคุณพัฒนชัยนะครับ สละกวีนะครับ ด้านหลังด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับ คนนี้ครับ ท่านที่สามนะครับพิธีกรเองครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมพิษนะครับสมพิษขวัญจันทร์ชื่อเหมือนผู้หญิง ครับเอ่ออยู่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการอยู่นะครับเนื่องจากผู้อำนวยการติดราชการ ผมก็อยู่พื้นที่เมื่อกี้ ผู้อำนวยการบอกว่า ช่วยมาร่วมพิธีหน่อยเพิ่มเพิ่มเป็นเกียรตินี่ผมก็เลยมาเลยนะครับ เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่เห็นสภาพของพวกเรานะครับและก็องค์กรต่างๆที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือพวกเรานะครับ ภารกิจของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานก็บอกแล้วนะครับว่าพัฒนาฝีมือแรงงานนั่นก็คือการฝึกอาชีพการพัฒนาแรงงานให้มันมีฝีมือ แรงงานที่มีฝีมืออยู่แล้วก็พัฒนาให้แรงงานให้เป็นฝีมือที่สูงขึ้นอีกนะครับแรงงานที่ไร้ฝีมือก็พัฒนาให้มันมีฝีมือขึ้นมานะครับ สำหรับการพัฒนาฝีมือแรงงานนั้นมีหลายสาขาช่างที่เราจะดำเนินการฝึกอยู่นะครับ มีช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเกี่ยวกับซ่อมโทรทัศน์ ซ่อม วิทยุซ่อมเครื่องเล่นวิดีโอเครื่องพวกนี้นะครับ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ช่างเชื่อมนะครับเชื่อมไฟฟ้า ช่าง ยนต์นะครับช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีและที่เหมาะกับพวกเรานะครับที่จะฝึกได้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการนวดแผนไทย นะครับ นวดแผนไทยนั้นเราก็มีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วยนะครับ ใครที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานนี่สามารถที่จะเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าสามารถที่จะไปสมัครงานได้ในโอกาสที่สูงกว่าคนที่ไม่มีมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับ สำหรับมาตรฐานฝีมือแรงงานนั้นจะทำดำเนินการอย่างไรนะครับรายละเอียดมันก็มีอยู่เยอะนะครับคือต้องฝึกอบรมก่อนฝึกอบรมเสร็จแล้วปั๊บ หลักสูตรกี่ชั่วโมงต้องไปเก็บเคสอีกกี่ชั่วโมงนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะทดสอบมาตรฐานได้นะครับ
พัฒนาศักยภาพ ชีวิต พัฒนาสิ่งที่มีอยู่นะครับให้ ให้ใช้งานได้เต็มศักยภาพก่อนนะครับ เมื่อเมื่อพัฒนาอย่างนี้แล้วนะครับก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่ที่เกี่ยวข้องต่อไป ถ้าเขามีความสามารถที่จะไปเรียนต่อก็จะส่งไปยังหน่วยงานเมื่อสักครู่เนี่ยท่านพิธีกรบอกว่าก็เคยได้รับ เด็กที่ได้รับการพัฒนา จากศูนย์การศึกษาพิเศษมาเรียนที่โรงเรียนคนตาบอดธรรมิกชนหาดใหญ่นะครับนั่นก็เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทุกความพิการนะครับ ทุกความพิการก็สามารถไปสมัครเรียนได้ที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดได้ทุกจังหวัดนะครับ ที่สตูลก็อยู่ที่ หลัง สนามกีฬาอบจนะครับ หลัง สำนักงานเขตพื้นที่ ที่สงขลาก็อยู่ที่จะโหนงครับ ที่ ปัตตานี อยู่ที่หลังมอครับ นะครับ ที่ยะลาอยู่ที่บุดีครับ ที่บ้านบุดี ที่นราธิวาส อยู่แถวสวนราชศูนย์ราชการนะครับศูนย์ราชการนะครับก็อยู่ในเมือง นะครับก็ถ้า ท่านต้องการให้ศูนย์การศึกษาพิเศษได้ช่วยเหลือหรือท่านที่มีบุตรหลานหรือพบเด็กที่มีความพิการไม่ว่าพิการประเภทใดนะครับเราเป็นสถานที่แรกที่จะช่วยพัฒนาท่าน นะครับช่วย
ที่ตบมือนี่เห็นหน้าแล้วยังคะ
ฟังเสียงก็รู้แล้วใช่ไหม
ก็เอ่อเรียนประธานเรียนนายกสมาคมคนตาบอด มุสลิมนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการที่ได้มาร่วมเปิดการประชุมแล้วก็ พี่น้อง ทุกท่านนะคะ ไม่บอกว่า พี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนี้ต้องบอกว่าดีใจ มากๆที่ได้มีโอกาสได้มาพบเจอนะคะ หลายคนยิ้ม ยิ้มทำไมคะ มีความสุข โอ้ยดีใจจังเลย ได้ออกมาแล้วก็เห็นทุกคนยิ้มนี่ ต้องบอกว่า หลายๆคนยังไม่ได้ยิ้มเลย ไม่ใช่อยู่ห้องนี้นะ หลายๆคนในโลกนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้มีโอกาสยิ้ม แต่ว่าในขณะที่พวกเราแม้ จะ มีความ ต้องเรียกว่า มีบางอย่างที่เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น ก็คือมองไม่เห็นในสิ่งที่หลายๆคนเห็น แต่เราก็ยิ้มได้ แสดงว่าเรามีอะไรคะ มีอะไรคะ มีอะไรเอ่ย ทุกคนกำลังคิดอยู่ ตอบตัวเองนะคะว่าทำไมเราถึงยิ้มได้นะคะ ก็ ก็ เห็นรอยยิ้มที่สวยงามของทุกคนในฐานะของสปสช.นะคะ ก็เป็นองค์กรหนึ่งซึ่ง มีบทบาทที่จะใช้งบประมาณของรัฐ ในภาพรวมที่จะมาจัดสรรให้กับ ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ของผู้พิการและก็ผู้ที่มี เขาเรียกว่าในระยะที่ คือจริงๆแล้วสปสช.เนี่ยมีงบประมาณดูแลในเรื่องสุขภาพของคนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการและครอบครัวไม่ได้เป็น ประกันสังคมทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็น ส่วนที่สปสช.ต้องดูแลทั้งหมด แต่ในส่วนของการดูแลนั้นเนี่ยก็มีความจำเพาะพิเศษให้กับผู้ที่มีความพิการ นะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในระยะพ้นวิกฤต
ค่ะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็คือทราบจากผู้จัดว่าวันนี้คือจะมีสมาชิกนะคะ แล้วก็ผู้นำขององค์กร คนตาบอดนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิมนะคะ ก็คือเป็น วันนี้คือมาในนามของคงไม่ใช่ในนามของพมจอาจจะเป็นท่านพมจค่ะจะ ช่วงบ่ายท่านจะเดินทางมาเพิ่นท่านติดประชุมนะคะ แล้วก็คงจะมากล่าวต้อนรับช่วงบ่าย แล้วก็กล่าวมอบป้าย ใบประกาศให้กับมุสลิมคนตาบอดมุสลิมที่นี่นะคะแนะนำนิดนึงก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราทราบแล้วว่าพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยมันมีการปรับปรุงตอนนี้ใช้ฉบับที่สองนะคะก็คือพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่มีการแก้ไขไปแล้วทุกท่านจะเห็นว่าปัจจุบันเรื่องสิทธิคนพิการเนี่ยไม่ใช่แต่เรื่องของเบี้ยห้าห้าร้อยหรือแปดร้อยบาทที่เราจะได้รับเนี่ยแต่มันจะมีสิทธิ์มากมายไม่ว่าเรื่องการอุปกรณ์เรื่องล่ามภาษามือเรื่องการปรับสภาพบ้าน หรือว่าโครงการต่างๆที่ทางองค์กรคนพิการเนี่ยสามารถจะขอเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ซึ่งณวันนี้โครงการที่เกิดขึ้นของ สมาคมคนตาบอดมุสลิมก็คือได้ได้งบจากกองทุนส่งเสริมเช่นกันนะคะวันนี้ จะมาประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับถ้าเกิดเราจะทราบว่าในกฎหมายฉบับใหม่ที่มีการแก้ไขเนี่ยฉบับที่สองพรบส่งเสริมที่เกี่ยวกับเรื่องของคนพิการเราจะเห็นว่ามาตราที่ ยี่สิบทับสาม เขาจะระบุเลยว่าต้องมีการจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการขึ้นในทุกจังหวัดณวันนี้เนี่ยทุกจังหวัดก็มีการขับเคลื่อนสงขลาเองก็มีการขับเคลื่อนนะคะเมื่อวันที่แปด
สวัสดี แขกผู้มีเกียรตินะครับ กับผมธานินทร์แก้วจุรัตน์นะครับวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้อำนวยการนะครับ
พฤษภาคม ห้าแปดเนี่ยเราก็ได้เปิดศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสงขลาขึ้นที่อบจสงขลา
ท่านสันทัศน์นะครับติดภารกิจเร่งด่วน ก็ ฝากขออภัย ท่านผู้เข้าร่วมการอบรมด้วยนะครับสำหรับภารกิจของศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านผู้อำนวยการศูนย์สตูลได้แจ้งไปแล้วนะครับ ในส่วนของศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ เขตการศึกษาสามจังหวัดสงขลานะครับ ก็มีหน้าที่ดูแลนะครับคนพิการทั้งหมดนะครับในจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ยังนอกจากนี้ยังมีศูนย์ประจำอำเภอนะครับ ถ้าท่านมีบุตรหลานหรือญาติพี่น้องหรือบุคคลที่ท่านรู้จักนะครับ ก็สามารถนำ มาติดต่อได้ครับที่ศูนย์ประจำอำเภอนะครับ